No, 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 no.
พู้น
Duck salad, Mom. Duck salad. You made me duck salad, Mom. You made me duck salad. You're so wonderful, Mom. You're so amazing. Oh my gosh.
This kind onion I plant over there.
This ours?
Yeah. โดนแล้วจ้ะพี่น้องบ่ได้กินลาบเป็ด ต้นหอม ซื้อแนวมาปลูก 10 บาท ปู๊ด ปลูกได้หลายกระถางแฮงจ้ะพี่น้อง ก็เลยเคลียร์กระถางหนึ่งออก มันบ่ทันได้ใหญ่เต็มที่ เคลียร์ออกก่อน นี่ๆๆ ข่าอ่อน โอ๊ย โอ๊ย พ่อใหญ่ จักมื้อหนึ่งกินผัก จักมื้อหนึ่งจะกินข่าเนาะ อย่าถือสาเลยเด้อจ้าพี่น้อง ลาวขี้เล่น
Mom, there's green stuff in my duck salad.
เออเบอ เพิ่นว่าเอาผักอีหยังเขียวๆ ใส่ลาบเป็ดให้เพิ่น ยายมองก็บอกว่ามันเป็นสมุนไพรใส่ลาบเป็ดเนาะจ้ะพี่น้อง ผักยายมอง อยู่ในนี้ก็สิมีบักแข้งขม บักเขือ ผักติ้ว แล้วก็ผักอีหยังนอนี่ คลูบ่ ยายมองปลูกไว้ แตกกอใหญ่ๆ จ้ะ ผักขาก็งาม ผักติ้วก็งาม ผักสะไลบ่ได้เก็บมาจ้ะพี่น้อง ยายมองว่ามันมีผักแล้ว เก็บบักแข้งมานำ เพราะว่าพ่อใหญ่โรเจอร์ลาวมักบักแข้งบักเขือ เนี่ย in our garden.
Yeah. Oh, yeah.
นี่ บักเขือพ่อใหญ่โรเจอร์มัก มา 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 มากินข้าวกับพ่อใหญ่โรเจอร์
No, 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 no.
ลาวโนโนอยู่ แต่ว่าถ้ารูดให้ลาวกินน่ะ ลาวสิกิน ถ้าเอาให้หมดลำจั่งซี้ ลาวย้านหนามจ้ะ Small eggplant, this kind so bitter.
Oh.
So, so bitter.
Okay.
ยายมองก็บอกว่าบักแข้งขมนี่ขมแฮง เพิ่นส่ายหัวก่อนจ้ะพี่น้อง No, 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 no. It's a hard. โอ้ย กินข่าเป็นหัวพี่น้องเอ้ย โอ้ it's spicy. ยายมองสิ
อร่อยมาก อร่อยมาก สบายแล้ว
สิตัดหัวข่าออกไว้ถ้าต้มยำ เพิ่นเอาไปกินเสย โอ้ย ไงโรเจอร์ เก็บมื้อเช้าจ้ะ บักเขือกำลังสิปลูกรุ่นใหม่อยู่จ้ะ แม่น นี่ลำข่า อุ้ย อ่อนแฮงอีหลีเลย ไปเก็บข่าเวลากินลาบ ลาบเป็ดต้องไปเก็บข่า เพราะว่าพ่อใหญ่โรเจอร์มักข่า บักเขือ บักแข้งนี่ ลาวมัก แต่ว่าชะอมผักขานี่ เรากินได้อยู่ แต่ว่าเรามักสะตอหลายกว่านะ แต่ว่าสะตอให้กินดิบๆเราก็กิน กินกับลาบเป็ด แต่ว่ากินกับอย่างอื่นเราก็บ่กิน สะตอต้องกินดิบๆกับลาบเป็ด เต็มปากเต็มคำตอบบ่ได้ดอก โอ้ย พี่น้องเอ้ย กินข่าเป็นหัว ข้อยบอกว่ามันแข็ง ข่าน่ะยังเอาไปกัดอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นมัก โอ้ย กัดข่าเป็นหัว พุ้น
Wow, wow, wow. Wow, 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 wow.
ตอนนี้เรากินผักแทนยายมอง เพราะว่ายายมองต่อมทอนซิลยังกลืนผักบ่ทันได้หลาย ได้พ่อใหญ่โรเจอร์กินผักแทนช่วง 3 เดือนกว่านี่ ที่ผ่าตัดต่อมทอนซิล โอ้ย กัดข่ายังหัวบักใหญ่หนึ่งเนี่ย พี่น้องเอ้ย กัดข่าเป็นหัว So spicy. Smell so good.
Good for me.
Good
Good for me.
ดีสำหรับเพิ่น เพิ่นว่า พุ้น No, so hard.
Well, what are you doing? What do you do with it? What do you want with it?
I keep for ต้มยำ
Oh, okay.
I keep for ต้มยำ
Okay, okay.
ต้องบอกเล่าแบบนี้แล้วค่อยว่า
Okay.
เพราะมันเผ็ดแฮงเด้ ถ้าข่ามันแก่แล้วมันสิเผ็ดแฮง If you want to eat, you eat like this. โอเค มันกรอบแล้วเนาะ เก็บมาใหม่ๆ มะเขือกินทีเป็นหน่วยเลยจ้ะพี่น้องเอ้ย